สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ที่น่ารักทุกคน มาพบกับคุณครูเปิ้ลอีกครั้งแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ก่อนอื่นคุณครูก็ขอชื่นชม ความตั้งใจในการทำงานของนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานแบบนี้ตลอดไปค่ะ เรามาทบทวนความรู้ในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ เรื่องกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัวและส่วนรวม คุณครูขอถามนักเรียนว่า ถ้าเราอยากทำงานให้ได้สำเร็จและมีคุณภาพ เราต้องทำตามกระบวนการกี่ขั้นตอนคะ ถูกต้องค่ะ สามขั้นตอนนะคะ คือขั้นตอนแรก การวางแผนการทำงาน ขั้นที่สอง การทำงานตามแผนค่ะ ขั้นที่สาม การประเมินผลการทำงานค่ะ ซึ่งไม่ว่าเราจะทำงานไหนก็แล้วแต่ เราจะต้องทำตามกระบวนการเพื่อให้งานประสบความสำเร็จและมีคุณภาพค่ะ สำหรับวันนี้เรามาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง งานบ้านในหัวข้อเรื่อง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่หนึ่ง อธิบายกระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองได้ ข้อที่สอง สามารถทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองได้ สาม เห็นประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง เป็นอย่างไรกันคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระของผู้อื่นค่ะ สำหรับในชั้นป .สาม นี้ ครูจะขอยกตัวอย่างการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง สามงานนะคะ งานแรกก็คือการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนค่ะ งานที่สอง การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน และงานที่สาม การทำความสะอาดรองเท้าหนังค่ะ เรามาเริ่มการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองงานแรกนะคะ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนค่ะ เอ๊ะ ถ้าเราไปโรงเรียน เราต้องมีอุปกรณ์การเรียนอะไรกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องมีสมุดนะคะ หนังสือเรียน กระเป๋านักเรียน ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัดค่ะ นี่เป็นอุปกรณ์การเรียนพื้นฐานของนักเรียนที่เด็กๆจะต้องมีนะคะ แล้วเราจะมีวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนอย่างไรล่ะคะ เราก็ทำตามกระบวนการ การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนเลยค่ะ กระบวนการของเราก็มีสามขั้นตอนใหญ่ๆนะคะ ที่เราเรียนกันไปแล้ว ขั้นตอนที่หนึ่ง การวางแผนการทำงาน เรามากำหนดเป้าหมายกันก่อนนะคะ ว่าเราจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนไปเพื่ออะไร อันที่หนึ่งก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของอุปกรณ์การเรียนของเรา อันที่สองเพื่อให้หยิบใช้งานได้ง่ายและสะดวก อันที่สามเพื่อป้องกันการสูญหายค่ะ อันที่สองกำหนดวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน และอุปกรณ์ที่ใช้เก็บอุปกรณ์การเรียนนะคะ เรามาดูวิธีการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันค่ะ มีอยู่ด้วยกันสามขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง รวบรวมอุปกรณ์การเรียนที่กระจัดกระจายอยู่ มาเก็บไว้ในบริเวณเดียวกันค่ะ ข้อที่สอง แยกประเภทเครื่องเขียน และสมุดหนังสือนะคะ อันที่สาม เก็บเครื่องเขียนในกล่องใส่เครื่องเขียนนะคะ เก็บสมุดหนังสือไว้ในกระเป๋า หรือบนโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ เวลาเราเก็บหนังสือใส่กระเป๋าเราก็จัดตามตารางเรียนในแต่ละวันนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ที่ใช้เก็บอุปกรณ์การเรียนก็อย่างเช่น กล่องใส่เครื่องเขียนหรือว่ากล่องดินสอนะคะ แล้วก็กระเป๋านักเรียน แล้วก็แฟ้มใส่เอกสารนะคะ ถ้าเป็นใบงาน เราก็จะใช้แฟ้มใส่เอกสารใส่ใบงานนะคะ เมื่อวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ การทำงานตามแผนค่ะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ งานจะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการลงมือทำงาน ตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ค่ะ เราก็จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนตามขั้นตอนนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้าย คือการประเมินผลการทำงาน ตรวจสอบดูว่าอุปกรณ์การเรียน จัดเตรียมเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือไม่ หยิบใช้งานได้สะดวก หรือไม่ ถ้าไม่เรียบร้อย ให้ทบทวน วางแผนในการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนใหม่ และจัดเตรียมใหม่อีกครั้งค่ะ ต่อไปเป็นการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองงานที่สองค่ะ คือการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนค่ะ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทำตามกระบวนการ การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน สาม ข้อด้วยกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การวางแผนการทำงาน เราก็กำหนดเป้าหมายในการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน ว่าเราทำไปเพื่อให้สะอาดและให้กระเป๋าใช้งานได้นานค่ะ อันที่สอง กำหนดวิธีการและวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน วิธีการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน ก็สามารถทำได้ดังนี้นะคะ ซึ่งกระเป๋านักเรียนก็จะแบ่งเป็นกระเป๋าหนัง และกระเป๋าพลาสติกนะคะ ขั้นตอนก็คือ เราเก็บสิ่งของทุกอย่างออกจากกระเป๋าก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สอง คว่ำกระเป๋าและเคาะฝุ่นเศษสิ่งต่างๆออกให้หมดค่ะ ขั้นตอนที่สาม ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็ก ชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดทั้งภายในและภายนอกกระเป๋าค่ะ ส่วนขั้นตอนสุดท้าย เราใช้ผ้าแห้งอีกผืนหนึ่งนะคะ เช็ดให้ทั่วกระเป๋า เมื่อเสร็จแล้วจึงนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน เช่น ผ้าขนหนูผืนเล็กนะคะ สองผืน เอาไว้ชุบน้ำหนึ่งผืนและเป็นผ้าแห้งหนึ่งผืนค่ะ แล้วก็ถังน้ำเอาไว้ชุบน้ำนะคะ เมื่อเราวางแผนเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำงานตามแผนค่ะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญ งานจะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการลงมือทำงาน ตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ค่ะ เมื่อทำความสะอาดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย ให้เราประเมินผลการทำงานค่ะ ตรวจสอบดูว่ากระเป๋านักเรียน สะอาดทั้งภายในและภายนอกหรือไม่ ถ้าไม่สะอาด ให้ทำความสะอาดใหม่อีกครั้งนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กระเป๋านักเรียนที่สะอาดและใช้ได้นานอีกด้วยค่ะ มาถึงการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองงานสุดท้ายกันนะคะ คือการทำความสะอาดรองเท้านักเรียนค่ะ ในที่นี้เป็นรองเท้าหนังนะคะ เราก็ทำงานตามกระบวนการเหมือนเดิมเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการวางแผนการทำงาน เรามากำหนดเป้าหมายว่าเราจะทำความสะอาดรองเท้านักเรียน เพื่ออะไร ก็เพื่อให้รองเท้าสะอาดและใช้งานได้นานค่ะ ขั้นที่สอง กำหนดวิธีการและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดรองเท้านักเรียนหรือรองเท้าหนังนะคะ วิธีการทำความสะอาดก็คือ หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ สอง เมื่อเรานำรองเท้ามาแล้ว เราเคาะฝุ่นออกจากรองเท้าก่อน ใช้แปรงขนอ่อน ปัดฝุ่นที่เกาะติดรองเท้าหนังออกให้หมดก่อนนะคะ ถ้ามีคราบสกปรกติดแน่น ให้ใช้เศษผ้า ชุบน้ำอุ่นบิดหมาด หรือน้ำผงซักฟอกก็ได้ค่ะ เช็ดถู แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งนะคะ ขั้นตอนที่สาม เราขัดรองเท้าให้เงางามเลยค่ะ โดยใช้ผ้าแห้ง หรือแปรงขนอ่อนป้ายครีมขัดรองเท้า ทาให้ทั่วรองเท้าด้านนอกนะคะ แล้วขัดถูจนขึ้นเงา ถ้าใช้น้ำยาทารองเท้า ให้ทาจนทั่ว ผึ่งลมให้แห้ง แล้วจึงเก็บไว้เข้าที่นะคะ อย่านำรองเท้าหนังไปตากแดดนะคะ เพราะจะทำให้รองเท้าหนังเกิดความเสียหายค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดรองเท้าหนังนะคะ ได้แก่ แปรงขนอ่อน ผ้าแห้ง และครีมขัดรองเท้าหรือน้ำยาขัดรองเท้าก็ได้ค่ะ เมื่อเราวางแผนการทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำงานตามแผนค่ะ การทำความสะอาดรองเท้านักเรียน ต้องทำตามขั้นตอนนะคะ งานจะสำเร็จหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการลงมือทำงานตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ค่ะ เมื่อทำงานตามขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาถึงขั้นการประเมินผลการทำงานค่ะ ให้ตรวจสอบดูว่ารองเท้านักเรียน รองเท้าหนังที่เราทำความสะอาด สะอาดเป็นเงางามหรือไม่ ถ้าไม่สะอาด ให้เช็ดทำความสะอาดใหม่อีกครั้งนะคะ เพียงเท่านี้ รองเท้านักเรียนของเราก็จะสะอาดและใช้งานได้นานแล้วค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ ในการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองทั้งสามงาน เด็กๆปฏิบัติกันได้ไหมคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองค่ะ เมื่อทำงานไปแล้วจะก่อให้เกิดประโยชน์อะไรต่อตัวเราบ้างคะ อันที่หนึ่ง รู้จักพึ่งพาตนเอง ฝึกให้เราเป็นคนที่รับผิดชอบ มุ่งมั่นในการทำงานค่ะ เกิดความภูมิใจที่เราทำงานได้สำเร็จค่ะ และเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ค่ะ รู้จักใช้สิ่งของอย่างรู้คุณค่า และประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ คุณครูจะมาสรุปความรู้ให้ฟังอีกครั้งค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้โดยไม่เป็นภาระของผู้อื่นนะคะ และต้องทำงานตามกระบวนการเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์ต่อตนเองค่ะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นักเรียนหยิบหนังสือการงานอาชีพขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้า สิบห้า แล้วก็ สิบหก นะคะ ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองทั้งสามงานที่เราได้เรียนไปนะคะ โดยนำตัวอักษรหน้าข้อความไปใส่ลงในวงกลมของแผนภาพนะคะ เรียงลำดับตามขั้นตอนให้ถูกต้องค่ะ ครูจะให้คะแนนในแบบฝึกหัดนี้ สิบ คะแนนนะคะ ง่ายๆกันไปเลยค่ะ ต่อไปเรามาส่งงานกันค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำ ส่งไปที่รายกลุ่มชั้นเรียนของนักเรียนนะคะ ในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะนำการเรียนรู้ในครั้งนี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะคะ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ค่ะ และอย่าลืมทบทวนบทเรียนและฝึกปฏิบัติกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ